Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่จังหวัดแพร่จ้าทุกคน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์จ้า
ดูสิอากาศก็เย็นมากเลยตอนเช้านี้อากาศดีมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนู่นดูวิวภูเขาตรงนั้นสิคะ
เขาลูกขึ้นขอบเลย
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลูซี่จะพาทุกคนมาซื้ออาหารเช้าและเราก็จะมาใส่บาตรกันจ้า แต่ว่าตอนนี้ลูซี่จะพาทุกคนมาเดินที่ตลาดสดเทศบาลเมืองแพร่กันก่อนนะคะทุกคน ดูซิว่าจะมีอะไรน่ากินน่ากินบ้าง มาชมบรรยากาศของตลาดเช้าเทศบาลเมืองแพร่ได้เลยจ้า ตลาดสดเทศบาลเมืองแพร่ก็เป็นตลาดเล็กๆนะคะทุกคน ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ก็มีของไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็มีของกินครบครันอร่อยๆจ้า ตอนนี้ลูซี่ก็พาทุกคนมาตรงที่ร้านขายของใส่บาตรนะคะ ทุกคน ลูซี่ก็จะเตรียมใส่บาตรพระสงฆ์จ้า ใส่บาตรเณรน้อยเนาะ ก็มีเณรมาเยอะที่นี่ เพราะว่าที่จังหวัดแพร่มีพระเยอะนะคะ ทุกคน เณรน้อยก็จะมีไม่ขาดสายเลยจ้า มีพระเยอะมากๆ จนถึงแปดโมงเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าที่จังหวัดแพร่มีวัดเยอะมากค่ะ มีพระมาไม่ขาดสายเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันใส่บาตรนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าที่นี่มีวัดเยอะ เณรก็มีเยอะนะจ๊ะ ใส่บาตรได้ถึงแปดโมงเลยจ้าทุกคน ลูซี่ก็ไปที่ตลาดสดก็ไม่ได้อะไรมากินนะคะ ก็กลับมาทานอาหารของโรงแรมจ้ะ เพราะว่าวันแรกเราก็ไม่ได้ทานอาหารของโรงแรมอะเนาะ มันก็เลยคิดว่าก็จะไม่คุ้มเราก็มากินดีกว่า วันเดียวก็ยังดีนะจ๊ะทุกคน ก็มีอาหารหลากหลายมากมายเหมือนโรงแรมทั่วไปนั่นแหละจ้า แต่ว่ารสชาติก็อร่อยดี ลูซี่ก็มากินแล้วก็มีอาหารครบครันน่ะเนาะ มีสลัด มีผลไม้ให้กินด้วย มีข้าวต้ม มีโจ๊ก มีขนมปัง มีกาแฟ มีโอวัลตินเนาะ น้ำส้ม ก็มีทุกอย่างนั่นแหละค่ะทุกคน ครบครัน ที่โรงแรมทารีสนะจ๊ะทุกคน มาทานกับลูซี่เลยจ้า ลูซี่จะทานแล้ว ลูซี่ ว่ารสชาติมันจะอร่อยไหม ลูซี่ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆในห้องรับประทานอาหารนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้ละค่ะ ก็มีลูกค้าเยอะอยู่นะจ๊ะวันนี้ วันนี้ลูซี่ก็เลือกทานผัดกะเพราไส้กรอกทานหมดแล้ว แล้วก็มาทานกาแฟกันต่อนะจ๊ะทุกคน ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วลูซี่ก็จะพาทุกคนมาทำบุญเที่ยวกันที่วัดพระนอนนะจ๊ะทุกคน เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่จ้ะทุกคนไปชมบรรยากาศภายในวัดเลยจ้า ลูซี่ก็ทำคลิปแยกไว้ต่างหากนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังรายละเอียดเนาะ ก็ไปดูในคลิปแยกวัดพระนอนจังหวัดแพร่ได้เลยจ้า ลูซี่ก็จะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะจ๊ะในคลิปนี้ วัดพระนอนเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองเก่าของเมืองแพร่ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับพันปี พบตำนานวัดพระนอนจากใบลาน พระนอนเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นความยาว เก้า เมตร ลงรักปิดทองตลอดทั้งองค์ ทุกคนก็สามารถขอพรไปพร้อมๆกับลูซี่ได้เลยนะคะ สาธุ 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 ตอนนี้ลูซี่ก็อยู่ที่คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะทุกคน ลูซี่จะพาทุกคนมานั่งรถรางเที่ยวรอบเมืองแพร่ค่ะ รถรางนี้จะมีอยู่ด้วยกันสองรอบต่อวันนะคะ รอบ สิบนาฬิกากับรอบ สิบสี่นาฬิกานะคะทุกคน รถนี้ก็จะตระเวนเที่ยวไปทั่วเมืองแพร่นะจ๊ะ แล้วก็จะมีไกด์บอกสถานที่ต่างๆสำคัญสำคัญของเมืองแพร่นะคะทุกคน ลูซี่ก็จะพาทุกคนไปรับชมได้เลยจ้า ตามลูซี่มาค่ะ รถก็จะออกแล้ว
กำลังจะถึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองค่ะ เป็นหรือสะดือเมืองแพร่นะคะ เดี๋ยวแวะไหว้สักการะสักครู่หนึ่ง กว่าปีค่ะ เดี๋ยวเราจะจอดให้ชมประมาณสิบนาทีนะคะ ที่ประสานงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเอกชนเหมือนกันค่ะ ก็จะไม่ได้ชม ตรงธงสีแดงนั้นจะเป็นธงชาติสยาม คนที่ดูแลเขาก็จะอยู่ด้านหลังค่ะ ดูแลก็คุณวีรสตาค่ะ เรียกว่าประตูเมฆวานค่ะ เป็นประตูที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เพื่อทำให้สัญจรเข้ามาในเขตกำแพงเมืองเก่าสะดวกขึ้น ที่ท่านเห็นด้านขวามือนะคะ ที่เป็นคันกำแพงดินสูงๆ ตรงนี้เป็นก็คือกำแพงเมืองเก่าแพร่นะคะ กำแพงเมืองเก่าแพร่ก็จะเป็นคันดินค่ะ เป็นรูปหอยสังคว่ำหน้า แต่ก่อนก็จะมีประตูเก่าอยู่สี่ประตูสี่ทิศค่ะ กับประตูก็คือมีประตูชัยที่เรากำลังจะไปถึงด้านหน้านะคะ มีประตูมาร ประตูสีชุม แล้วก็ประตูหยังหมาค่ะ ข่วงน้ำคือเป็นข่วงวัฒนธรรมค่ะ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีตลาดเล็กๆจัดค่ะ มีขันโตกนะคะ ตอนเช้าเขาก็จะมีตักบาตรบนเมฆค่ะ พระก็จะเดินจากที่เนินๆ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดจอมสวรรค์ ศิลปะพม่าแบบพุกามหนึ่งเดียวในจังหวัดแพร่ค่ะ เป็นวัดศิลปะพม่านะคะทุกคนสวยงามมากๆเลย เชิญทุกคนมารับชมได้เลยจ้า ดูสิโอ้โห ทางเข้าก็สวยมากเลยอ่ะ เป็นศิลปะแบบพม่าหนึ่งเดียวในจังหวัดแพร่นะจ๊ะทุกคน สวยงามแปลกตา ทุกคนเข้ามาชมกับลูซี่เลยจ้า วัดจอมสวรรค์เป็นอันซีนเมืองแพร่นะจ๊ะทุกคน เป็นวัดโบราณอายุกว่าร้อยปี ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสมบัติของชาติจากกรมศิลปากร ที่โดดเด่นไปด้วยความงดงามของสถาปัตยกรรมพม่า ศิลปะแบบพุกามที่หลงเหลือเพียงแห่งเดียวในจังหวัดแพร่จ้า วัดจอมสวรรค์เป็นวัดโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า ริมถนนยันตกิจโกศลในเมืองแพร่ มีเรือนไม้สักยกสูง สีกักแดง หลังคาสะดุดตาโดดเด่น ลดหลั่นเป็นชั้น ท่ามกลางความร่มรื่นของแมกไม้โดยรอบ สถานที่แห่งนี้คือวัดจอมสวรรค์ หรือวัดจองเหนือ วัดโบราณที่คงความวิจิตรผ่านกาลเวลามามากกว่าศตวรรษ แม้ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าวัดนี้สร้างแต่เมื่อใด แต่มีเรื่องเล่าที่กล่าวขานถึงกันว่า เดิมเคยเป็นวัดร้าง รกในป่ารกทึบ พ่อเฒ่ากันตีกับนายฮ้อยคำมาก พ่อค้าชาวไทยใหญ่เงี้ยว อพยพพาครอบครัวเข้ามาอาศัยอยู่บริเวณที่ตั้งของวัดจอมสวรรค์ในปัจจุบัน พ่อค้าทั้งสองและชาวบ้านที่อพยพจึงได้ทำการบูรณะวัดร้างด้วยความศรัทธา แต่ก็ไม่ปรากฏปีที่แล้วเสร็จหรือปีที่หยุดสร้าง ตอนนี้ลูซี่ก็อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะทุกคน ประวัติผู้สร้างวัดศรีบุญเรือง จากการสืบค้นหาประวัติของการสร้างวัดศรีบุญเรือง ไม่ปรากฏเอกสารหรือหลักฐานใดๆ ยืนยันแน่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างในสมัยใด แต่จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เชื่อถือได้ วัดศรีบุญเรืองสร้างมานานกว่า สองร้อย ปีขึ้นไป และได้มีการเริ่มต้นบันทึกกันที่พญาแสนสีขวาเป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์ บุตรของพญาแสนสีขวาคือพญาประเสริฐชนะสงครามราชภักดี ต่อมาแม่เจ้าคำป้อซึ่งเป็นบุตรของพญาประเสริฐได้สมรสกับพระวิชัยราชา นามเดิมขัดหรือเจ้าหนานขัดเป็นกำลังสำคัญในการบูรณะซ่อมแซมและอุปการะวัดนี้มาตลอดอายุขัยของท่านทั้งสอง ลูซี่ก็จะพาทุกคนเดินขึ้นไปบนกำแพงเมืองแพร่นะคะทุกคนเป็นกำแพงเก่าเมืองแพร่จ้ะ และข้างบนนี้ก็จะมีศาลพระสังกัจจายด้วยนะจ๊ะซึ่งตั้งอยู่บนกำแพงเมืองแพร่ ตรงนู้นก็จะเป็นคูเมืองแพร่จ้า เป็นน้ำโดยรอบเมืองแพร่เนาะตรงนี้ก็เป็นกำแพงเมืองเก่าที่ถูกดินทับถมมันเลยเป็นเนินดินขึ้นสูงๆตรงนี้นะคะทุกคน บรรยากาศก็เย็นสบายมากเลยทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะตรงนี้ก็จะมองเห็นวัดศรีบุญเรืองด้วย ตอนนี้ลูซี่ก็อยู่ที่หน้าคุ้มวิชัยราชานะคะทุกคนเป็นเรือนไม้เก่าโบราณค่ะเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกบฏเมืองแพร่นะคะทุกคนเป็นเรือนไม้เก่าโบราณค่ะทุกคนลูซี่ปั่นจักรยานมาเล่นนะคะเพราะว่าลูซี่จะไปที่กาดกองเก่าหรือว่าตลาดพื้นบ้านพื้นพื้นเมืองของแพร่นั่นเองนะคะทุกคน ลูซี่ก็จะปั่นจักรยานไปจ้าไปดูซิมีอะไรกินบ้างที่กาดกองเก่าหรือตลาดตอนเย็นของชาวเมืองแพร่นั่นเอง ตอนนี้ลูซี่ก็มาถึงกาดกองเก่าแล้ว และลูซี่ก็จะพาทุกคนแวะมาหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันก่อนนะคะทุกคนที่ Slope Coffee คาเฟ่เจ้าดังของเมืองแพร่นะคะหรือคาเฟ่บ้านเบี้ยวหรือบ้านเบลนั่นเองนะคะทุกคนถ้าลูซี่อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนเข้าไปสั่งเครื่องดื่มกับลูซี่เลยจ้าก็มาดูบรรยากาศภายในคาเฟ่เนาะมันก็น่ารักน่ารักดีค่ะทุกคนดูสิบรรยากาศที่นี่ตกแต่งได้น่ารักมากเลย บรรยากาศดีนะคะทุกคนช่วงเย็นๆลูกค้าก็จะเริ่มทยอยมานะคะตอนเย็นที่นี่ก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ ไว้สำหรับ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะทุกคน ส่วนมากผู้หญิงก็จะชอบมานะคะที่นี่ดังมากเลยจ้าของเมืองแพร่ บ้านเบล ร้านกาแฟสุดชิคบนถนนคำลือเบล ในภาษาคำเมืองแปลว่าเบี้ยวซึ่งที่มาของชื่อร้านมาจากพื้นร้านเบี้ยวหลังคาร้านเอียงเพราะเดิมเป็นบ้านเก่าที่ถูกดัดแปลงให้เป็นร้านกาแฟได้อย่างลงตัวมีเสน่ห์เพราะความเบี้ยวๆจนนักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปสไตล์ฮิปฮิปกันไม่ได้ขาดมีที่นั่งเพลินๆชิลๆทั้งโซนในร้านและในสวนใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นหลังร้านและที่สำคัญที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายอยู่ตรงข้างๆร้าน กาดกองเก่าหรือถนนคนเดินเมืองแพร่ ตั้งอยู่บนถนนคำลือ ใกล้บ้านวงบุรีและวัดพงสุนันท์ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นย่านบ้านเรือนที่ยังคงเป็นอาคารเก่า โดยมีสองกาดอยู่ติดกัน คือกาดกองเก่ากับกาดพระนอน นักท่องเที่ยวสามารถจอดรถแถวแถวบ้านวงบุรี แล้วเดินชมทั้งสองกาดพร้อมกันได้ จัดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ค้าขายสินค้าในท้องถิ่น กิจกรรมสันทนาการของคนในชุมชน เป็นแหล่งพบปะของคนเมืองแพร่ และเป็นแหล่งถ่ายทอดมรดกวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งจะมีแค่วันเสาร์เท่านั้น ตลาดจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่ม
สวยๆทั้งนั้นเลย
สินค้าที่นำมาขายล้วนเป็นของพื้นเมืองทั้งสิ้น ส่วนใหญ่คือของกินผักพื้นเมือง ซึ่งจะขายเป็นถุงแล้วซื้อกลับไปทานที่บ้าน รวมถึงเสื้อผ้าพื้นเมือง และเป็นสินค้าอื่นๆ โดยพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาขาย ล้วนเป็นคนในชุมชน จะได้เห็นถึงเสน่ห์ของกาดกองเก่า เห็นถึงความน่ารักของพ่อค้าแม่ค้า
แซ่บ
มีจีลำไยค่ะ
ๆจ้า
มะนาวไม่ใช่น้ำเชื่อม
อ๋อ
ลูซี่ก็จะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดินไปดูโดยรอบๆภายในตลาดนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างค่ะ วันนี้ลูซี่ก็มาเร็วไปนะคะ ตลาดก็เพิ่งตั้งค่ะ ยังมีของขายไม่ครบทุกร้านนะคะ ทุกคนเราก็จะเดินไปดูเรื่อยๆจ้า แต่ว่าถ้าเรามามืดกว่านี้ก็จะดีนะคะ ของก็จะได้ครบลูซี่มาเร็วนิดนึงอะค่ะ เราก็จะเดินดูไปก่อนมีอะไรบ้าง มีผักพื้นบ้านขาย มีกับข้าวมากมายค่ะ อาหารพื้นเมือง เราก็เดินมาถึงกาดพระนอนแล้ว เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ คนที่มาขายที่นี่ก็จะเป็น คนพื้นที่นะคะ เป็นคนพื้นเมืองที่นี่แหละค่ะทุกคน ก็มีของทำเองมาขายเนาะ มากมาย น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนถ้าใครมาเมืองแพร่ ก็อย่าลืมมาเดินที่กาดกองเก่ากาดพระนอน หรือว่าถนนคนเดินจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะทุกคน อย่าลืมตามลูซี่มาดูนะจ๊ะ ร้านนี้ก็จะขายน้ำพริก ขายแหนมยำหนัง ของเหนือของพื้นเมืองทั้งนั้นเลยจ้าทุกคน ตามลูซี่เดินไปดูเรื่อยๆ ตรงนี้มีไส้กรอกยักษ์ ลำแต๊ะๆเด้อ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ดูซิมีอะไรกินบ้าง ตรงนี้ก็มีของกินมากมายเลยนะคะทุกคน มีกับข้าวแกงถุงมากมาย แล้วก็มีของจักสานใช้สอยทั่วไปนะคะทุกคน ทำเองทั้งนั้นเลย มีผลไม้ คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะทุกคน โอ้ ป้าบัวเรียว อาหารพื้นเมือง ข้าวเหนียวคัดพิเศษว้าวน่ากินจังเลยอ่ะ มีแต่ของน่ากินเอาของเหนือทั้งนั้นเลยลำแต๊ะเจ้า ตรงนี้ก็จะมีน้ำพริก น้ำพริกปู น้ำพริกปลาร้า อะไรเนี่ย เยอะแยะมากมาย มีของกินให้เลือกละลานตา ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะทุกคน มีผักด้วยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ มีน้ำผลไม้น้ำปั่น โอ้โห มีผักพื้นเมือง กาดกองเก่า แล้วก็มาสุดตลาดแล้ว กาดพระนอนนะคะ สุดกาดพระนอนแล้ว เราก็จะเดินกลับไปอีกที่เดิม ตรงนี้มีแมลงทอดด้วย มีใครสนใจกินแมลงทอดไหมคะ นี่ก็ชมพู่มะม่วงเบา แล้วก็มีอะไรทอดอีกเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน ลูซี่ก็กลับมาเอากระเป๋านะคะ ทุกคนที่ฝากไว้ที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าเราเช็คเอาท์ไว้ตั้งแต่บ่ายสองโมงแล้วนะคะ ทุกคน ลูซี่ก็จะเรียกรถวินมอไซค์มารับนะคะ รถพี่สมบัตินั่นเองค่ะ และเราก็มาถึงขนส่งแล้ว วันนี้ลูซี่จะกลับโดยนครชัยแอร์นะคะ ทุกคน ลูซี่จองไว้เรียบร้อยค่ะ กับช่วงสามทุ่มนะคะ ทุกคน ลูซี่ก็มานั่งกินข้าวก่อน แล้วก็จะเดินเล่นแถวแถวขนส่งนี่ละจ้าทุกคน เราก็ได้ผัดกะเพราหมูกรอบมากิน แล้วก็กินหมดแล้ว แล้วเราก็จะมาเดินเล่นแถวนี้แหละ แล้วก็มานั่งรอตรงที่ท่ารถนครชัยแอร์ที่ขนส่งจังหวัดแพร่นั่นเองจ้า ลูซี่ก็ได้ขึ้นรถแล้วดูสิบรรยากาศภายใน เบาะก็นั่งสบาย ลูซี่จองเป็น Gold Class นะคะทุกคน ลูซี่จองเป็น Gold Class ก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะทุกคน ก็นั่งสบายจ้า ที่นั่งก็ไม่ได้ติดกันอะไรมากมายนะคะทุกคน แล้วก็มีผ้าม่านกั้นด้วย ทุกอย่างก็จะสะดวกสบาย มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะทุกคน ที่นี่ก็สบาย มีของกินขนมให้ด้วยนะ มีน้ำแจกค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ และตามกันมาดูว่าลูซี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่ก็สะดวกสบายดูสิ มีที่ชาร์จให้ด้วย แล้วก็ชาร์จตรงนี้ บายบายนะคะทุกคน เราก็จะไปเจอกันอีกทีที่กรุงเทพนะคะ บายบาย